ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่โอเค ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในชีวิตจริงนะครับ ชีวิตจริง gaming นะฮะ โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่กับการอัปเดตชีวิตครั้งที่ไม่มั่นใจว่า สาม หรือ สี่ นะ ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นอะไรที่ so impossible นะครับ เพราะว่าผมเข้าใจว่าช่วงนี้มันไม่มีคนดูอยู่แล้วนะ มันไม่มีคนดูไม่มีเลยนะครับ พูดเล่นมันมีแหละ แต่แค่ว่ามันไม่ได้อยู่ในเป็นคอนเทนต์หลักนะครับ จริง มันไม่ใช่คอนเทนต์แรก มันไม่ใช่คอนเทนต์หลักนะครับ ซึ่งก็คือช่วงนี้ผมผมยุ่งแค่นั้นเองนะ ยุ่งมากนะครับ เอ่อ ถ้าเห็นได้เลยว่า คือตอนนี้ผมอัปเกรด ทรี ดี Printer ไปแล้วนะครับ ที่วางอะไรต่างๆเนี่ย ผมเปลี่ยนไปหมดแล้วนะ เปลี่ยนไปหมด มีโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งมาวางนะครับ แล้วก็เอาโน้ตบุ๊ก ถ้าเกิดว่าใครเห็น จะมีสาย ยู เอส บี ทอดมาอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ทอดเข้าเครื่อง ต้องบอกเลยว่า คือช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ เอ่อ ชีวิตมันดู ก็ดูดิ คือ คือพื้นที่ผมมันมีแค่ประมาณไม่กี่เมตรคูณไม่กี่เมตรนะครับ มันก็จะดูอะไรเยอะแยะนะ ตอนนี้กำลัง render เคาน์เตอร์อยู่นะครับ ต้องบอกไว้เลยว่าช่วง ช่วงณตอนนี้นะ มันเป็นช่วงที่อะไรค่อนข้างแย่นิดนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าโปรเจกต์ก็ต้องรีบทำให้เสร็จภายใน หนึ่งเดือนครึ่งนะครับ ประมาณนั้น หนึ่งเดือนถึงสองเดือนอะประมาณนั้นนะครับ ชีวิตมันเลยยุ่งมากนะ แถมจะต้องเอามาทำคลิปอีกนะ ทำคลิป render คลิป stream มึงดูยาดมสิ ดูของสิ ดูสายชาร์จสิ มันเต็มไปหมดเลยนะครับ พวกนั้นไม่ได้ใช้เลย ตั้งแต่ตรงข้างหลังนั้นไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนคอมพิวเตอร์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่พังก็เปลี่ยนมาใหม่นะ จอเพิ่งเปลี่ยนใหม่ แม่งจะพังอีกแล้ว เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวกับว่า เออ เดี๋ยวไอ้เนี่ยที่ตัดคลิปเนี่ย เดี๋ยวต้องย้ายมานี้ละ แล้วก็หลายๆอย่างนะครับ ต้องมาทำในนี้แทนและทำเป็นโน้ตบุ๊กแทน โน้ตบุ๊กจะเป็นโน้ตบุ๊กทำงานนะครับ ไม่ได้ใช้เล่นเกมเลย ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และตัวนี้เป็นตัวทำทุกอย่าง เดี๋ยวต้องหาว่ามันมีอะไรเพิ่มนะครับ และที่สำคัญคือตอนนี้นะ ผมไม่รู้ยังไงนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากกับโปรเจกต์ที่เหมือนทำกับพ่อนะครับ คือการปริ้น ทรี ดี ที่มาจากขวดน้ำนะครับ คือณปัจจุบันคือก็มันก็มีกันอยู่แล้วอะขวดน้ำอะมันมากมายนะครับ ใน YouTube มีเป็นพันเป็นร้อยคลิปนะครับ ซึ่งก็ผมก็ทำสำเร็จแล้วนะ มีหลายๆอย่างมากสำหรับในหลายเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ฝึกงานนะครับ ตอนแรกผมจะทำว่าฝึกงานมันมีอะไรบ้างนะ แต่ เอ่อ ขี้เกียจแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่ดูไม่ดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวสิ เออ แย่มากนะครับ ใครที่อยู่ในวงการ ทรี ดี Printer คงจะตบผมนะครับ ตบหน้าหักเลยนะครับ อันนี้เป็นก็เคยบอกรุ่นไปแล้วนะ มันคือ Ender ทรี วี ทู Neo ก็บอกว่าสมัยนี้เป็น printer ที่แนะนำไหมสำหรับคนที่อยากจะลองอะไรใหม่ๆ ผมต้องบอกเลยว่า เอ่อ ตอนนี้มีรุ่นใหม่แล้ว ไม่มีรุ่นใหม่ที่ดีดีพอๆกับอันนี้นะครับ แถมสำคัญนะครับ ราคาถูกกว่าด้วย แถมได้ระบบแบบนี้ด้วยนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณย้อนกลับไปในคลิปเก่านะครับ เจ้า servo motor ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ แต่ผมถอดออกมาเอามาต่อแบบนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า direct drive นะครับ เป็นโหมด direct drive ก็คือเป็นการต่อตรง คือตัวนี้มันจะเป็น extruder อยู่ที่นี้ มันจะเป็นตัวดึงเส้นนะครับ เส้นอยู่นี่ นี่คือ roll นะ เป็น roll แล้วก็ดึงผ่านตัว extruder ซึ่ง extruder เนี่ยมันต้องมี servo motor ในการใช้เป็นแรงขับเพื่อให้เส้นเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า hot end เจ้านี่คือ hot end นะครับ ซึ่ง hot end เนี่ยผมก็อัปเกรดเหมือนกัน แถมต้องอัปเกรดพวกซอฟต์แวร์ด้วยนะ ซึ่งซอฟต์แวร์มันก็ยังเบลอๆอยู่นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตอนที่คุณไปดูในร้านเนี่ยเขาซื้อขายอ่ะเขาบอกว่า สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบ องศาครับผม แต่พอมาจริงๆ เจ้าตัวนี้นะครับ มันติด limit ก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้อุณหภูมิเกิน เจ้าไอสิ่งนี้ครับ ไอถ้าเกิดว่าเห็นสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยครับ แต่ก่อนนะครับชีวิตมันเป็นแบบนี้ ชีวิตก่อนมันคือเจ้าสิ่งนี้นะครับ เจ้าสิ่งนี้มันคือท่อเทฟลอนนะ พี ที เอฟ อี เป็นท่อเทฟลอนที่ก็ใช้ในระบบระบบหลายอย่างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าไอ servo motor อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดไฟแป๊บ อ่ะ ถ้า servo motor อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันดึงผ่านท่อเทฟลอนเข้าสู่ hot end จะเรียกว่าระบบ Bowden นะครับ ก็คือเป็นการถีบเส้นนั่นแหละ ข้อดีของมันก็คืออันนี้เบาและมีโอกาสทำให้ปริ้นได้เร็วขึ้นนะครับ print speed ได้มากขึ้น แต่พอมาทำเป็น direct drive นะครับ มันจะช้าลงหน่อยนึง เราจะไม่สามารถพิมพ์มันเร็วได้ แล้วก็ตอนนี้ผมทำให้มันมีปัญหาเยอะอยู่นะ แต่ข้อดีของ เอ้ย มันสั่นเห็นไหม ผมผมยังทำไม่ดี ก็ถ้าเกิดว่าทำเป็นแบบระบบ direct drive นะครับ มันจะมีข้อดีอย่างนึงก็คือแรงขับมันจะสูงมากขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมกำลังพิมพ์ไอชิ้นส่วนอันนี้ใหม่อีกรอบนึง แล้วต้องถอดทั้งหมด เพราะว่ามันไม่ตรง เนี่ย ตรงนี้ผมมีกระดาษคั่นไว้นะครับ คือสเปคไม่ตรง ทำไม่ดี ถ้าอันนี้ไม่ตรง ก็คงจะซวยอีก ก็ต้องทำใหม่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ตรง เท่ากับว่าตัวดึงมันจะไม่ตรงด้วย และทุกอย่างมันจะพังไปหมดนะครับ ทุกอย่างมันจะแบบเบี้ยวๆบูดๆนะ โอเค เราพูดกันมากมายสำหรับเจ้า ทรี ดี Printer นะครับ ซึ่งก็มันก็จะมีอุปกรณ์หลากหลายนะ อันนี้อุปกรณ์ที่ถอดออกมาเปลี่ยนใส่ใหม่หมดนะครับ ภายในของอันนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ Heat Break Heat Box ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ทำให้มันทนอุณหภูมิได้มากขึ้นนะครับ เจ้าตัวนี้นะผมสามารถปรับจูนมันได้จนเดือดมากนะครับ คือปกติจะสามารถปรับองศาได้ หนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้ตันละ แต่ถ้าเกิดว่าผมไปแก้ในเฟิร์มแวร์นะครับ จะเพิ่มได้เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งบอกว่าดีไหม เอ่อ อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเจ้าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่มันไม่ได้ราคาสูงมากมายนะครับ อืม ไม่ได้ราคาสูงเวอร์ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ ความสามารถของมันน่ะ อย่าทำให้มันเกิน limit จนเกินไปนะครับ คือในคอมมู Reddit ของต่างประเทศบอกว่าเจ้าไอตัวนี้นะครับ ที่เป็นรุ่นแบบนี้ Ender ทรี เนี่ย มันจะรับได้ สองร้อยแปดสิบ ก็อย่ามากกว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมก็เลยทำให้ max สุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ถ้าเกิดว่า สองร้อยแปดสิบ อาจจะมีปัญหา แม้ว่าข้างในมันจะสามารถทนได้ โห หลายร้อยเกือบสามร้อยนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าอุปกรณ์เก่าๆนะ พวกสาย พวกสายไฟแล้วต่างๆมันเนี้ย มันจะมีปัญหาหรือเปล่า เราไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้น สองร้อยเจ็ดสิบ คือพอนะครับ แล้วก็เจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะ โน้ตบุ๊กตัวนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊ก ASUS นะครับ ASUS รุ่นที่จอใหญ่นะครับ จอใหญ่มาก แล้วก็อันนี้มาทำงานล้วนๆนะครับ ไม่ได้ gaming นะ แต่ทำงานได้ดี เดี๋ยวในอนาคตเจ้าตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่เอามาตัดต่อ แล้วผมจะไปตัดต่อนอกสถานที่ได้ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนตัดต่อในคอม ซึ่งในคอมแม่งแบบ คือ ซี พี ยู ตัวเนี้ยดีกว่าตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยไม่มีการ์ดจอ ก็คือเซ็งนะครับ แล้วเจ้าตัวเนี้ยมีการ์ดจอ แต่ก็ไม่สุดนะครับ แถมถ้าเกิดว่าเอาไปใช้จริงๆเนี่ย มันก็ใช้เวลาเยอะนะครับ แถมเจ้าเนี่ยจอใหญ่ จอใหญ่กว่าก็จริง คือถ้าเอามานั่ง render คลิป ไม่นาน <laughs> มันนานมาก แต่ถ้าเกิดว่าเอาตัวนี้มา render คลิป ก็คือตัวนี้จะใช้งาน แต่ตัวนี้จะสามารถเล่นได้ เพราะฉะนั้นต้องเอาหลายๆอย่างนะครับ คือตอนนี้ก็ render ซี เอส จี โอ ดูดิ ห้าสิบเอ็ด นาทีนะครับ คลิปนี้นะครับ ใครที่กดเข้ามาดูนะครับ คลิป ซี เอส จี โอ อันนี้จะเป็น ซี เอส จี โอ คลิปสุดท้ายก่อนที่จะไป ซี เอส ทู นะครับ ซึ่ง ซี เอส ทู ก็รอเข้ามานะ เห็นบอกว่าจะมาวันที่วันพุธ วันที่ World Tank Bit Update บ้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังทำไอสิ่งที่เรียกว่ามีดจากแอปตอตอนะครับ ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร ลองหาไฟล์ดูนะครับ หาไฟล์มาปริ้นดูนะ เงาอยู่นะ โอ้ ไม่ ไม่เงาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งไฟล์นะครับ ไฟล์ ไฟล์สามารถหาได้จากนี่เลยนะครับ Thingiverse นะ ซึ่ง Thingiverse มันมีไฟล์ที่แจกฟรีทั้งหมดนะ ในนี้เลย ของ Ultimaker นะครับ เนี่ย อยู่ในหน้าแรกๆ นะตอนนี้นะ มีมีดนี่ อันนี้มี headset ด้วย ก็สำหรับใครมีหูฟังที่เป็นแบบ headset นะครับ ก็สามารถไปที่นี้แล้วก็มาแปะไว้ตรงโต๊ะ แล้วก็วางมันนะครับ แล้วก็มีมีด prop ต่างๆนะ มีหลายอย่าง มี ก็เจ๋งอยู่นะครับ มีหลายอย่างมากนะ ผมบอกเลยว่าใครที่แบบ โอ้โห ใครที่มี เครื่องปริ้นเนี่ยคือแบบยิ้มอ่ะ แต่คือผมบอกแล้วว่าก็ไม่ได้ยิ้มเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่าพวกเนี้ยมันเป็นของที่มันเป็นแค่เหมือนเอาไว้ test มากกว่าที่จะใช้งานจริงนะครับ ของที่ใช้งานจริงคือจะเป็นของที่อยู่ในแนววิศวกรรมศาสตร์ซะมากกว่า ซึ่ง ของนี้มัน มันเป็นของที่ไว้ตกแต่ง ยกเว้นอันนี้ นี่ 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 อันนี้นี่ connector นะครับ connector case นะ อันนี้ก็เป็นของที่เอาไว้ใช้สำหรับแนววิศวกรรมศาสตร์เช่นกัน ซึ่งก็เป็นของที่ดี แต่จริงๆมันมีแยกหมวดหมู่ได้นะ เช่นแบบเราก็กดดูว่า เป็นอะไรบ้างนะเนี่ย พวกเนี้ย Camera คอมพิวเตอร์ mobile phone นะ ถ้าเรากด mobile phone มันก็จะมีพวกนี้นะครับ เป็นที่ตั้ง เห็นไหม เนี่ย พวกนี้ อ่า เราสามารถ เราคงไม่จำเป็นต้องซื้อ และแถมที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีความสามารถในการเขียนแบบนะ คุณเอาแบบไปขายได้เว้ย คือคุณเอาแบบไปขายแล้วคุณก็ได้ตังค์อีกนะครับ แต่ผมยังทำไม่เป็น ผมยังไม่ถึงเลเวลนั้นนะครับ รอก่อน รอเก่งจริงก่อน เดี๋ยวค่อยทำนะ ช่วงนี้ผมพยายามอัปเกรดไอ้เครื่องนี้ให้สูงสุดในสายของมันแล้วนะครับ กำลัง กำลัง modify อยู่ เพื่อปริ้นเจ้าสิ่งไอ้นี่ไอ้บ้าเนี่ยนะครับ สิ่งที่ทำจากโปรเจกต์ ที่ผมทรมานมา ประมาณสองสัปดาห์กับไอ้ตัวนี้นะครับ ที่เห็นว่าบางที stream หายไป สามสี่ วันเนี่ย หรือไม่ก็แบบ ลงคลิปต่างๆแทนเนี่ย ก็เพราะไอ้นี่เนี่ยแหละนะครับ ไม่มีพลัง stream แล้วนะครับ ทำงานตั้งแต่เช้า จริงๆวันนี้ผมก็ทำอันเนี้ยรื้อเนี่ยทั้งหมด ถอดออกมา ดูเช็คใส่มาใหม่ ไม่เหมือนเดิม <laughs> ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะ มีขนมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไมค์ คือใครบอกว่าเออ คือ ตอนที่ผม stream สมมตินะ มันรกนิดนึงนะครับ ไม่ได้เยอะนะ ถ้าเกิดผม stream ผมจะ stream แบบนี้ นะ วางเงี้ย เล่น World of Tanks Blitz ตรงนี้นะครับ คีย์บอร์ด อันนี้มีเวอร์เนีย มีเมาส์อ๋อ เมาส์ของโน้ตบุ๊กนะครับ มีเวอร์เนียตัวนี้ มียาดม standby นะครับ คีย์บอร์ดที่รองเป็นผ้ารอง เพราะว่าไอเนี่ยมันที่รองคีย์บอร์ดมันแย่มากนะครับ มันกำลังจะทำร้ายมือผม บางทีแพ้ตรงเนี้ย แล้วก็เป็น ไมค์นะครับ ไมค์ก็ต้องเสียบสาย สายอยู่ตรงนี้ ก็เสียบสายนะครับ เมาส์ก็เล่นปกติ แล้วคือจอมันใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องเอาตัวให้ห่างจากไมโครโฟน คือถ้าเกิดว่าไม่ แล้วถ้าบอกว่ามันไม่เอาไม่ใกล้นะครับ จะเป็นปัญหาเลยเพราะว่า เสียงมันจะไม่ได้ยิน ช่วงนี้ก็เลยแก้ปัญหา โดยการใช้สิ่งที่เรียกว่าเจ้า <laughs> เจ้าพวกนี้ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ใช้ไอ้พวกนี้นะครับ ในการลอง <laughs> ลองเจ้าไมโครโฟนไว้ข้างบนนะครับ ก็โอเคดีนะ ใช้ได้อยู่นะ หลังจากที่ลอง test มาวันสองวันก็ โอเค เสียงใช้ได้นะ ไม่ต้องแผด ไม่ต้องตะโกนแล้วมากมายนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับ โอเค ข้างบนเหมือนเดิม มีนี่ด้วยนะครับ จาก Apex Legends แต่ คือทำมาหลายเดือนแล้ว แล้วก็เส้นสีนี้หมดแล้วนะครับ ไม่ใช่สีด้วยซ้ำนะ เป็นมีดของเวทอะ เฮอร์รูมของเวทนะครับ ขนาดไม่รู้หนึ่งต่อหนึ่งหรือเปล่า แต่คือเท่ดีนะครับ แถมมีแท่นวางให้ด้วยนะ เอาเอาวางไปนะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ไม่ได้เอามาฉีดผมนะครับ เอามาฉีดไอ้นี่ต่างหากล่ะ อันนี้จำเป็นต้องใช้ เพราะว่ามันไม่ติด แล้วผมขี้เกียจติดเทปนะครับ จริงๆมันติดเทปได้ ประมาณนี้นะ ที่สำคัญคือ ณ ตอนนี้นะครับ มันมีอะไรหลายอย่างเพิ่มขึ้นมา คือรอบตัวผมอะ ถ้าเกิดไว้ดูดีๆนะครับ รอบตัวจะมีแบบ หมาโง่หนึ่งตัว มีของนะครับ โซน โซนนี้จะเป็นโซนที่แบบวางของวางผ้าเอามาเช็ดต่างๆนะครับ มีคอมพิวเตอร์ใช่ไหมทำงาน หันซ้ายมาก็จะเจอพวกอุปกรณ์ชาร์จ มีอะไรชาร์จก็ชาร์จ มีไฟฉาย แล้วก็มีโน้ตบุ๊ก แล้วก็มี ทรี ดี Printer นะ คือผมหันแบบประมาณ เก้าสิบ องศา ไม่ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ผมจะสามารถอยู่กับเจ้าพวกนี้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อหันบนคุณก็เจอหลายๆอย่างนะ มี creeper พร้อมที่จะระเบิดนะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่มีคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก หรือคอมพิวเตอร์แบบ real นะครับ ซื้อนี่มาด้วยนะครับ นี่จะเรียกว่าสำรองไฟ ห้ามลืมซื้อสำรองไฟนะครับ ลงทุนกันมาหน่อย แต่นี่บอกว่าลงทุนไหม ก็ถือว่านิดนึง เพราะว่าคอมเครื่องนี้มันไม่ได้กินไฟเยอะ ไม่ได้กินไฟแรง ไม่ได้มีไฟวุ้งวิบวิ่งวับนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าพวกนี้มันไม่ได้ใช้ไฟเยอะ โอเคนะครับ ก็สำหรับการอัปเดตชีวิตในครั้งนี้นะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นขยะเหมือนเดิม ขวดน้ำ ขวดน้ำ เจ้าขวด ขวดน้ำพวกนี้นะ มีโอกาสที่จะกลายเป็นเส้นพลาสติกไปทำเป็นเจ้าสิ่งนี้นะครับ คือเจ้าพวกนี้ เจ้าพวกขวดพวกนี้นะครับ สามารถเอามาทำเป็นเจ้าสิ่งนี้ได้นะ ฮะ เจ๋งไหม ผมคิดว่าเจ้าการรีไซเคิลอันนี้ก็ถือว่าเจ๋งดีนะครับ แต่มันก็ยังไม่ตรงตามกับโปรเจกต์ที่ผมทำนะครับ โปรเจกต์ที่ผมทำมันอยู่เจ้าตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่านั่นได้ไหม จริงๆผม ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะสร้างขยะนะ ก็พยายามจะใช้ทุกอย่างให้มัน คุ้มทุนที่สุดนะครับ คุ้มค่าที่สุดนะ แม้แต่ขวดน้ำ จริงๆขวดน้ำมันขายได้ ชั่วโมงในการปริ้นนะ ชั่วโมงเขา เขาไม่ได้นับเป็นชั่วโมง เขาไม่ได้นับเป็นงานนะ เขานับเป็นนาที ซึ่งคุณดู ถ้าเกิดตรงนี้นะครับ เห็นประมาณ สองชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ ตีไปก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นาที และนาทีละกี่บาทนะครับ ในเรทร้านค้าก็ หนึ่งจุดห้า สอง สาม แล้วแต่ material ที่ ที่มีอ่ะ คือถ้าแมทดีหรือว่าเครื่องมันยังไงนะครับ ก็คือราคาขึ้นไปอีก เช่นอันนี้ถ้าเกิดว่าอันนี้ มัน หนึ่งร้อยสี่สิบ นาที นาทีละสองบาท ก็ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ซึ่งถือว่า โอ้แม่เจ้านะครับ แพงมากๆเลยนะ ก็ มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ได้ดีในเวลาเดียวกัน เพราะว่ามันแพง เพราะว่าอะไรครับ เจ้าพวกนี้ใช้ไฟสูง ใช้ไฟค่อนข้างเยอะในการปริ้นแต่ละครั้ง แล้วคือมันเป็นที่ให้ความร้อน สองร้อย องศา มีความเสี่ยงนะ เตียงนี่นะครับ ให้ความร้อนสูงสุดคือ หนึ่งร้อยสิบ องศา เจ้าหัวนี้ที่ผมทำคือ หนึ่ง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา คือถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความเชี่ยวชาญ หรือว่าไม่มีทักษะอะไรพวกนี้ แล้วคุณต้องมาซ่อมอ่ะ มันจะทำให้คุณเกิดอาการอันตรายได้ บางทีถ้าเกิดว่าลืมปิดไฟ ลืมถอดปลั๊ก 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 ลืมถอด ปลั๊ก โอ้ย <laughs> ใจเย็นนะพี่ มึงอย่าเพิ่งฆ่ากูนะ มึงอย่าเพิ่งระเบิดนะ <laughs> หยอกมันไม่ระเบิดนะครับ มันก็ถ้ามันพังมันก็คงจะ พลั่วออกมานะครับ แล้วผมก็คงต้องแก้มันทุกอย่างนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการอัปเดตชีวิตครั้งนี้นะ จริงๆนี่ไม่ได้เรียกว่าการอัปเดตนะครับ นี่เรียกว่าการให้แรงบันดาลใจ สำหรับคือสมัยก่อนนะครับ เมื่อตอนที่ผมลง ทรี ดี Printer คลิป คลิปแรก สอง คลิปแรกนะครับ มีคนมาถามว่ารุ่นอันไหนใช้ดีที่สุด แป๊บหนึ่ง อ่ะนะ ก็ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับ ที่ผมแนะนำนะ สำหรับมือใหม่นะ แนะนำว่ามือใหม่นะ ถ้าไม่ใช่มือใหม่ผมไม่แนะนำละ เพราะว่าคือคุณยังไงคุณสามารถไปเลือกรุ่นที่ โอ พี กว่าได้นะ รุ่นนี้เลยนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จริงๆผมไม่ได้โปร ไม่ได้โปรโมทนะ แต่แค่ว่ามันดีจริงๆ ที่ผมไปดูคลิปมา มันใช้ง่ายมาก และมันดีกว่าไอ้เครื่องนี้ <laughs> โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ก็จะมีพอไว้เท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ